รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์เหลืองอุทัยค่ะ วันนี้นะคะ กุ๊บกิ๊บมาเป็นพิธีกรให้กับรายการเชิญตะวันกับท่านวอค่ะ โอ้โห รายการดีมีสาระ มีข้อคิดคำคมเกี่ยวกับธรรมะที่แบบเข้าใจยากๆ ให้เข้าใจง่ายๆ เยอะแยะเลย ได้ความรู้มากมายกับท่านวอค่ะ ที่ช่อง พี พี ที วี สามสิบหก วันจันทร์ถึงศุกร์ แปดโมงเช้าถึง เก้าโมงค่ะ และแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ ก็คือคุณแม่เล็กค่ะ คุณแม่เล็กเป็นคุณแม่ของพี่ตั๊กบงกชค่ะ กิ๊บว่านะหลายๆคนเนี่ยรู้จักหน้าค่าตาของคุณแม่เป็นอย่างดี เพราะว่าไม่ว่าจะเห็นพี่ตั๊กที่ไหน ก็ต้องเห็นคุณแม่ที่นั่นเขาจะตัวติดกันตลอดเวลาคุณแม่นี่เป็นคู่คิดเป็นเพื่อนสนิทของพี่ตั๊กเลย และล่าสุดค่ะ คุณแม่มีนิคเนมใหม่แล้วค่ะ คุณแม่เป็นคุณยายมือใหม่ค่ะ ตอนนี้กำลังเห่อหลาน แบบถึงที่สุดของที่สุดของที่สุดเลย และกิฟได้ยินมาว่าวันนี้คุณแม่มีข้อสงสัยมีคำถามมากมาย อยากจะถามกับพระอาจารย์ อยากรู้ว่าคุณแม่จะถามอะไร เดี๋ยวไปพบกับคุณแม่เลยค่ะ
หากมีการตั้งคำถามหรือค้นหาว่าใครคือสุดยอดคุณแม่ซุปตา หลายๆคนคงพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ธนาภาชีพนุรัตน์หรือแม่เล็กของตั๊กบงกชคงมาลัยนางเอกแถวหน้าของเมืองไทย ที่วันนี้สื่อได้ตั้งฉายาให้เธอเป็นซินเดอเรลล่ายุคดิจิตอลไปแล้ว เช่นเดียวกับแม่เล็ก สุภาพสตรีหัวใจเหล็กที่ทำงานหาเลี้ยงลูกมาเพียงลำพัง แม้จะลำบากยังไง เธอไม่เคยย่อท้อเพียงหวังให้ลูกเป็นคนดีมีงานและอนาคตที่ดี ถึงแม้เราจะได้ยินข่าวกระทบกระทั่งของแม่ลูกคู่นี้อยู่เป็นประจำ แต่ท้ายที่สุดสำหรับตั๊กแล้ว เหตุผลของแม่ก็จะถูกต้องเสมอ จากความเข้มงวดกวดขันและมีระเบียบของแม่คนหนึ่ง ที่พร่ำสอนตักเตือนเพื่อหวังจะให้ลูกได้ดี วันนี้แม่เล็กคงจะยิ้มได้อย่างสบายใจ เพราะนอกจากนางเอกคนสวยจะแต่งงานอย่างมีหน้ามีตา สมฐานะนางเอกแถวหน้าของเมืองไทยแล้ว เธอยังมีชีวิตสมรสที่มีความสุข และมีหลานชายมาให้แม่ยายร้อยล้านได้เชยชมอีกด้วย ชีวิตของแม่เล็กน่าจะไม่มีอะไรต้องวิตกกังวลอีก แต่วันนี้เธอเดินทางมาที่ไร่เชิญตะวัน เธอจะมีเรื่องอะไรมาถามท่านววชิระเมธีอีก ต้องติดตามกันครับ
วันนี้นะคะพิเศษมากเลย เพราะว่าเรามีแขกรับเชิญนะคะ บอกเลยว่าแขกรับเชิญคนนี้เป็นคนที่กุ๊บกิ๊บนี่คุ้นเคยเป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่าได้เจอกับคุณแม่นี่หลายทีแล้ว นั่นก็คือคุณแม่เล็กนะคะ ธนาภาชีพนุรัตน์นะคะ หรือคุณแม่ของพี่ตั๊กบงกชนั่นเอง สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ แม่เป็นยังไงบ้างคะสบายดีสวยเหมือนเดิม
สวัสดีค่ะ สบายดีลูก
ก็ก็ตอนนี้คุณแม่ก็มีหลาน
<laughs> มีหลาน
เฮอหลานมากไหมคะตอนนี้
ก็นิดหน่อยเพราะเขาน่ารักมากนะ
แต่ได้ข่าวว่าตอนนี้คุณแม่แบบว่าสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ดีขึ้นบ้างไหมคะแม่
ใช่อะ ก็บางดีๆหายหายเป็นๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นบ้างนิดหน่อยบางทีก็เป็นมากบางทีก็หายบางทีก็มันอยู่ช่วงคนมีอายุอะนะลูก
อืม
มันก็ต้องเป็นค่อยๆเป็นระดับไปอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะแล้วอย่างคือเวลาเวลาเราเป็นคนอายุเยอะแล้วสูงอายุหรือบางทีบางคนอาจจะแบบโอเคอายุยังน้อยแต่มีโรครุมเร้าอย่างเงี้ยแม่มีวิธีการที่จะอยู่กับโรคแบบนี้ให้เรามีความสุขในชีวิตยังไงอะคะแบบคิดยังไงหรืออะไร
มันมันอย่างนี้นะลูกการที่เราเป็นโรคเนี่ยเรารักษาด้วยหมอ
ค่ะ
อย่างเดียวไม่ได้เราก็ต้องรักษาด้วยจิตเราด้วย
ใช่ใช่
ต้องให้จิตเนี่ยดีแล้วก็เรื่องธรรมะเนี่ยก็ต้องมาด้วย
ค่ะ อืม
แม่แม่คิดว่าการที่เราทำบุญเราก็มีธรรมะบ้างแล้วการที่รักษาหมอเนี่ยมันก็รวมกันไป
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเรานั่งเครียดแต่ว่าเราเป็นโรคนี้นะมันไม่หายมันมันไม่หายแต่เราก็ไม่ต้องไปคิดถึงมัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็คิดว่าเออการสวดมนต์ไหว้พระทำบุญเนี่ยมันให้เราสบายใจแต่เราก็จะลืมโรคภัยไข้เจ็บที่ที่เราเป็นอยู่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลืมไปเลยเพราะว่าเราไม่ได้ไปสนใจมัน
ค่ะ
เป็นได้มันก็หายได้
ค่ะ
ถ้ามันไม่หายมันก็มีสิทธิ์ตายได้
อืม
มันเป็นเรื่องธรรมดาเกิดแก่เจ็บตายใช่ไหมลูกเพราะฉะนั้นเราคิดว่าเออเราอยู่ในธรรมะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันสบายใจดีกว่า
ค่ะอาจจะเป็นด้วยว่าหนูว่าแม่ดูแลตัวเองมากขึ้นแล้วก็จิตใจแจ่มใสมีแบบเราคิดดีแม่ชอบทำบุญด้วยใช่ไหมคะเออแม่เป็นคนทำบุญมาก
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ แม่ชอบทำบุญมาก
อยาก
ชอบชอบทำมาตั้งแต่สมัยแม่ตั๊กยังเล็กๆก็พาตั๊กเข้าวัดทำบุญตลอด
ค่ะ ค่ะ
อย่างเงี้ย
แม่คิดว่าการทำบุญหรือว่าการที่แม่เข้าวัดบ่อยๆใช้ธรรมะนี่มันช่วยให้จิตใจเราแบบใช้ชีวิตมีความสุขมากขึ้น
แม่คิดอย่างนี้นะเพราะแม่ทำบุญมาตั้งแต่เด็กๆการที่แม่ทำบุญอธิษฐานเอ๊ะทำไมเราเรา
ไหมคะแม่ ค่ะ
อธิษฐานสิ่งนี้ทำไมเราสมความปรารถนา
ค่ะ
ทำไมเราอธิษฐานสิ่งนี้เราสมความปรารถนาแม่คิดว่ามันเป็นการยิ่งใหญ่สำหรับแม่การทำบุญแต่คนอื่นเขาจะมองว่า
อื ม ค่ะ
บ้าหรือเปล่าเห่อหรือเอ่อเอาหน้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันแม่ไม่ได้ทำตรงนั้นเพราะแม่ทำมาตั้งแต่เด็กๆแล้วไง
ค่ะ ค่ะ
ทำมาตั้งแต่ตั๊กยังไม่เกิดเนี้ย
ค่ะ
แม่ก็ทำมาอยู่มาตลอดแต่มันแม่รู้สึกว่าการทำบุญแม่รู้สึกสบายใจแล้วมันก็สมความปรารถนาที่เราคิดไว้ แม่ก็เลยต้องทำจ้ะ
อืม อืม
มันเหมือนคนที่ เหมือนอยากกินของเนี้ยแต่ถ้าเราไม่ได้กินแล้วมันโหยหวนเหมือนกันเราอยากทำบุญแต่ถ้าเราไม่ได้ทำมันรู้สึกหงุดหงิด
ค่ะ อ่า
แม่เป็นแม่เป็นนะทุกวันนี้แม่เป็นอย่างเงี้ย
ค่ะ อืมหนูว่านี่คือคงเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คือเหมือนพอจิตเราดีเรามีความสุขเรามีแต่คิดปัญญาใช่มันทุกอย่าง
มันเกิดปัญญาอืมพอจิตดีผ่องใสสติมาปัญญามันก็เกิดขึ้นทุกอย่าง
เกิดทุกอย่างก็ดีไปหมด
มันก็เลยลงตัว
กราบนมัสการท่านพระอาจารย์ววชิระเมธีค่ะวันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญพิเศษค่ะมีนิคเนมใหม่ด้วยค่ะคุณยายมือใหม่เออ
เจริญพร ว่า อ๋อคุณยายมือใหม่
คุณยายค่ะ
ค่ะ
อ๋อเป็นคุณแม่ที่มีลูกที่กตัญญูนะ
ค่ะ
กตัญญูที่รู้ทั้งประเทศเลยทีเดียว
โอ้ค่ะ
น่ารักนะ
ค่ะ
แล้ววันนี้แม่นึกยังไงมาไร่เชิญตะวันได้เนี่ย
ก็อยากมาเจอท่านตั้งนานแล้วทุกทุกทุกวันนี้ฟังท่านอยู่ตลอดทุกวันนะคะเปิดไอจีฟังอยู่ตลอดตลอด
อ๋อเจริญพรเจริญพร
ทุกวันนี้
เป็นเป็นไงแม่เทศพอไหวไหม
ก็โหดีมากมากเลยค่ะ <laughs> ดีมากเลย มันยังแบบว่ายังใช้บางครั้งก็เอาที่ท่านเทศมาใช้ด้วยนะคะก็รู้สึกดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม เจริญพร
ค่ะ
เพราะเมื่อกี้ได้คุยกับคุณแม่ไปอะค่ะเรื่องชีวิตความเป็นอยู่ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณแม่ก็บอกว่าคุณแม่ชอบทำบุญมากชอบ
อืม อืมอืม อืมอืมอืม
เกี่ยวกับเรื่องธรรมะศาสนามากก็เลยคุณแม่มีอะไรสงสัยอยากจะถามพระอาจารย์ไหม
เจริญพร
ก็พอดีจะถามว่าดิฉันเนี่ยตอนนี้สร้างโบสถ์นะคะ
คะ
อืมอืม
สร้างโบสถ์แล้วก็ซ่อมโบสถ์โบสถ์เก่าประมาณร้อยปีนะคะ
อืม อื
เขาก็
ม
ที่อาจารย์ที่บ้านเนี่ยจะเอาทิ้งจะรื้อทิ้ง
อืมอืม
ก็ดิฉันบอกขอไว้แล้วกันดิฉันอยากซ่อมเองซ่อมให้ขึ้นมาใหม่
อืม
แล้วก็ไปโบสถ์ที่นครสวรรค์ที่วัด ไฟไหม้ในโบสถ์ทีนี้ภาพรูปก็จางหมดเลยท่านก็เลยบอกว่าตอนนี้จะวาดใหม่ก็ดิฉันก็บอกว่าอย่างนั้นขอทำบุญด้วยแล้วกันดิฉันเป็นเจ้าภาพเอง
อืม
แล้วก็ตอนนี้สร้างกุฏิไว้สองหลังก็ถวายวัดแล้วก็สร้างวิหารด้วยค่ะ
อืม โอ
อ๋อทำส้ร้างวิหารแล้วก็
นี่สร้างเยอะเลยนะแม่นะ
ค่ะแล้วเมื่อวานนี้ค่ะ
อืม
ก็ ที่อ่างทองอะค่ะที่สุพรรณก็สร้างวัดองค์ใหญ่ที่สุดในในในประเทศไทยเนี่ยค่ะเจาะเขาทั้งลูกเลยนะคะ
อืม โอ้ อืม
แล้วก็เป็นประธานด้วยค่ะ
นี่ก็ขึ้นมาถึงอ่างทองแล้วนะแม่จะเลยมาสร้างอะไรเชียงรายไหม
เมื่อกี้ก็มีการถามกันอยู่ค่ะ
แผ่นดินแผ่นดินไหวอยู่นะแม่
ค่ะ
แผ่นดินไหวนี่พระอาจารย์ก็ไปช่วยสร้างโบสถ์มาเมื่อกี้นี่เองไปไปดูโบสถ์โบสถ์หลังคาถล่มแม่แผ่นดินไหว
เหรอคะ อ๋อ
อืม
เดี๋ยวอ่าท่านจะขึ้นกรุงเทพใช่ไหมคะวันที่เท่าไหร่คะ
สิบเก้าพระอาจารย์จะลงกรุงเทพแม่
อ๋อ งั้นเดี๋ยวไปทำบุญกับท่านที่นั่นแล้วกันค่ะ
นะแม่แม่มาเยี่ยมนะเอาหลานมาด้วยนะ
ได้ ค่ะค่ะ
อ่า
ทีนี้มีคนเขาพูดว่าการที่ทำบุญเนี่ยจะได้บุญเหรอเอาหน้าอย่างเงี้ยแล้วก็ทำคนเดียวอย่างเงี้ยไม่ไม่เผื่อแผ่บริวารไม่ไม่อะไรบางทีเราไปบอกบริวารด้วยกันอย่างเงี้ยโอ๊ยไม่อยากทำเงี้ยเหมือนเราเกรงใจอ่ะเหมือนเขาพูดมาแบบว่ารู้สึกว่ามันน้อยใจว่าเอ้ยการที่ชวนทำบุญแล้วว่าเราอะไรอย่างเงี้ย มีมีผลอะไรกับตัวดิฉันบ้างคะท่าน
ก็เรื่องนี้มันอยู่ที่เราถือ ถ้าเราถือมันก็ทุกข์ถ้าไม่ถือมันก็ไม่มีผลอะไร
ค่ะ อ่าค่ะ
อย่าไปอย่าไปคิดมากปล่อยวางซะ
อ๋อ
เมื่อวานท่านอาจารย์ดรอาจองค์ท่านมาคุยกับอาตมาท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์นะแม่นะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านบอกว่าเวลามีคนว่าท่านท่านไม่เคยโกรธเลย
ค่ะ
ในฐานะที่ท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์ท่านก็วิเคราะห์ว่าเสียงที่มาถึงหูเรามันเป็นแค่การเดินทางของคลื่นเสียงชนิดหนึ่ง
อ๋อค่ะ
เออท่านวิเคราะห์ซะจนท่านไม่โกรธอะไรมันไม่มีแค่คลื่นมันไม่มีอะไรในนั้นเลย
อ๋อ
นี่แม่ต้องวิเคราะห์อย่างนี้ ถ้าเราถือเราก็ทุกข์นะถ้าไม่ถือมันก็ไม่ทุกข์และที่สำคัญเราอยู่ในโลกมันเป็นอย่างนี้แหละโยมแม่ขนาดพระอาจารย์เทศอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน
ค่ะ ค่ะ
วันดีคืนดีก็มีคนไม่รักเราก็มี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทำใจเลยนะอยู่ในโลกเป็นอย่างนี้แม่ นี่พระอาจารย์เขียนติดต้นไม้ไปต้นหนึ่งแม่ลองไปหาดูนะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ถูกถูกชมก็เข้าท่าถูกด่าก็ไม่เลว
อ๋อค่ะ
อยู่ในโลกมนุษย์แม่อย่าไปกลัวเลยขนาดเราตั้งใจทำดีนะเขายังด่าเราแม่
อืม ใช่ค่ะ
ถ้าเราทำชั่วมันจะไม่ด่าเหรอ
อ่าค่ะค่ะ
ใช่ไหม แล้วเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าคนที่เห็นคนอื่นทำดีแล้วว่าอะไรนะโดยมากตัวเขาเองก็ไม่ทำนะแม่นะ
ค่ะ
ไม่เคยสังเกตไหม
ใช่ค่ะ
คนอย่างนี้นะไม่ค่อยทำนะเขาจะอยู่ที่บ้านคอยดูข่าวคอยดูทีวีแล้วก็จะว่าว่าว่าแต่ถ้าเราถามมาแล้วคุณทำอะไร
ไม่ทำ ค่ะ
ไม่ท
ค่ะ
อ่า
ำน้องๆศิลปินหลายคนที่เวลามีน้ำท่วมนะ
ค่ะ
เวลาแผ่นดินไหวนะไปช่วยแจกของไปช่วยบรรจุกระสอบทรายสารพัดกลับมาโดนด่าว่าสร้างภาพ
อ่าค่ะเนี่ยค่ะเออ
เอาหน้า
แม่เจอไหม
เจอค่ะนี่ทุกวันนี้ดิฉันก็เจอค่ะ
เนี่ยเนี่ยลูกศิษย์อาตมาเจอแล้วก็มาร้องไห้อาตมาบอกว่าลูกเอ๋ย ลูกไม่ต้องไปใส่ใจคนเช่นนี้เพราะตัวเขาเองก็ไม่ทำอะไร
ค่ะ อืม
และเห็นคนอื่นทำเขาก็ไม่ชอบใจ
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าเราฟังคนเช่นนี้ชีวิตนี้เราไม่ต้องมานั่งทำอะไรดีๆกันแล้ว
ค่ะ
ฉะนั้นทำเถอะถ้าเราตั้งใจจะทำ
ค่ะ
แล้วเวลาที่โดนด่าโดนว่าให้คิดถึงคำของพระพุทธเจ้า
ค่ะ
ค่ะ
ว่าขนาดพระพุทธองค์เองยังทรงถูกด่า แล้วเราเป็นปุถุชนเราจะไม่ถูกด่าได้ยังไง
อ่าค่ะ
เนี่ยให้คิดอย่างนี้แล้วเราก็จะสบายอกสบายใจอาตมามีสุภาษิตอันหนึ่งฝากให้โยมแม่ไว้ใช้เวลาใครว่านะ
ค่ะ
เกิดเป็นคนก็ต้องทนให้เขาด่า จะทำดีทำบ้าเขาด่าหมด ถ้าทำดีเขาก็ด่าว่าไม่คด ทำเลี้ยวรถเขาก็ด่าว่าไม่ตรง
อ๋อ
นี่แหละมนุษย์แม่เห็นไหม
ค่ะ
ทำดีเขาก็ด่าว่าเราไม่คดทำเลี้ยวรถเขาก็ด่าว่าเราไม่ตรงไปสร้างโบสถ์สร้างวิหารไปบริจาคก็หาว่าเราสร้างภาพ
ค่ะ ค่ะ
จริงๆเราไม่ได้สร้างภาพเรากำลังสร้างประโยชน์
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เออคิดอย่างนี้ซะแล้วก็ปล่อยเข้าไปไม่ต้องคิดมาก
ดิฉันเนี่ยไม่มีเงินหรอกค่ะ
อืม
แต่ลูกอะให้เงินดิฉัน
อืม
แม่หนูให้แม่เลยนะแม่อย่าไปทำอะไรแม่เอาไปทำเลย
อืมอืม
ก็ทำบุญให้แล้วก็บอกด้วยว่าเออเนี่ยแม่ก็ทำบุญให้ตั๊กด้วยนะแล้วเนี่ย
อืม
แม่ก็เอ่ยชื่อตั๊กด้วยนะเหมือนสร้างพระสร้างโบสถ์สร้างอะไรแม่ก็มีชื่อตั๊กหมดเลยอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
จะมีผลประโยชน์อะไรบ้างคะ